ดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่กับช่องใหม่นะครับวันนี้เราจะมาดูรถตัดหญ้าเนเปียนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับก็เป็นเครื่อง รถตัดหญ้า เนเปีย ราคา หนึ่งล้าน ห้าปัง แต่ว่าจะมีเศษหลงเหลือก็จะมีบางต้นนะครับที่หลงเหลืออยู่นะครับ แต่โดยรวมก็ รถเกี่ยวครับ สะดวกสบาย ช่างหนุ่มแทรกเตอร์ซิ่งครับระบบเดียวกับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ เครื่องน่าจะเป็นหกสูบ น่าจะกินน้ำมันพอสมควรนะครับ ครับดูกันใกล้ๆดูใบมีดการเกี่ยว หญ้าครับ มีหลายฟัน ครับ สนใจติดต่อนะครับ ช่างหนุ่มแทรกเตอร์ซิ่งครับ อ๋อ อ่าครับมือใหม่ครับ เขาบอกว่าข้างบนนะครับสามารถปรับได้เพราะว่ามีกล้อง นะครับมาดูด้านหน้านะครับ สบายเลยครับเดี๋ยวข้าวโพดก็น่าจะได้ เหมือน หญ้าตันนะครับ เกิดการหญ้าตันคอ พ่น เกิดหญ้าตันคอพ่นนะครับ ก็ ดูระบบโดยรวมครับ ใน เครื่องหกสูบครับระบายความร้อน ด้านหลังเป็นหม้อน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเป็นตะแกรงหลอก การพัดลมนะครับ ระบบก็จะคล้ายๆรถเกี่ยวคันหนึ่ง อุปสรรคครับ นะครับปัญหาครับ
ก็ไม่ถึง ก็ได้
เกิดการตันครับตันเกิดขึ้น เหลืออยู่กอเดียวนะ เบาะภายในของเครื่องนะครับอย่างดีนะครับสโคสปาโคนะครับเหมือนรถ เหมือนรถปิกอัพเลยนะครับเหมือนกระบะซิ่งเลย ด้านใน โอเคครับน่าจะ เรียบร้อย แก้ไขเสร็จสิ้นเรียบร้อย ฮัลโหลเดย์ให้เขาไปเกี่ยวยาหวานไหมเนี่ย
นะ
เขาไปเกี่ยวยาหวานไหม
เยอะแล้ว
เกี่ยวแล้วนะ
เออมันเดี๋ยวอยู่ในรถ
ยาหวานครับ โปรตีนสูงกว่าเนเปียครับ ผมก็จะหันมาปลูกหญ้าหวานเหมือนกัน
ติดนี่แหละติดนี่หาไป
เอาแล้วจะเก็บได้ไหมครับตอนสุดท้าย จะปิดจ็อบงานได้หรือเปล่า เอาแล้วครับเรียบร้อยฮะ ถือว่าแก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยครับ กำลังครับ ตอนสุดท้ายครับแล้วก็จะได้ไปเท ชมการ เท หญ้านะครับบนข้างหลังรถ ดูมุมกว้างครับผ่ามุมกว้าง หญ้านะครับขั้นแรกนะครับก็จะยกตัวขึ้นนะครับเหมือนทุกท่านเห็น แสดงว่าใช้ไฮดรอลิกนี่เยอะมากปัง น้ำมันนี่น่าจะ เปลืองน้ำมันไฮดรอลิก ขั้นตอนที่สองครับ นี่นะครับ ในสองเป็นการเทนะครับนี่จากที่ท่านเห็นเลย โอ้แสดงว่าไฮดรอลิกเขาดีจริงนะครับน้ำหนักเยอะนะครับหญ้า น้ำหนักไม่ใช่น้อยๆนะครับ หนักเหมือนกันนะครับ พอกับข้าวนะผมว่า ดูจากมุมกล้องครับเริ่มเทนะฮะ การเทจะเป็นการ หมุนเจ้า มันจะมีลูกกลิ้งสายพานนะครับ เนี่ยมันจะเป็นการ สายพานมันจะหมุนนะครับแล้วก็จะ นำผลผลิตข้างหลังรถ ออกมายัง รถเทรลเลอร์นะครับ เนื้อหญ้าก็ ค่อนข้างละเอียดครับ ค่อนข้างละเอียดครับ ดูมาถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจช่องใหม่นะครับ จะมีคลิปข่าวสารดีๆนะครับก็จะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายทุกคนครับ อย่าลืมป้องกันโควิดด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ